เกือบสามสิบปีแล้วอยู่เลย
อ๋อ พี่ชายพี่เกียรติอยู่กับเจ๊สามสิบปีแล้ว
เกือบสามสิบ
โอ้
ยี่
ไม่ใช่เน็ตแล้วเน็ตเลยแล้วเนี่ย โอ้ ทำตั้งแต่วานนะครับพี่เกียรติ
เมื่อวานเมื่อวานซืน
แสดงว่ารถเนี่ยย้ายไปย้ายมาอยู่เนี่ยย้ายจะย้ายจะรถเนี่ย
วิ่งจากแปลงโน้นย้ายออกมาวันนั้นนะก่อน
อันนั้นก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างที่อะ
เป็นในกดลงในไว้เสร็จแล้วยังไม่แปลงสต็อก
โอ้ซานะ
กับคันดิน
โอ้ อย่าเพิ่งเด้อกลับมาจากบ้านก่อนอย่าเพิ่งไปทำต่อ
ไม่รู้ฟังหมดแล้วมั้ง
ให้ผมกลับมาจากบ้านก่อนพี่เกียรติ
คอยแกกลับมาจากเกาะสมุยนะ
อ๋อแกจะมาดูด้วย
แกจะไปสั่งไอ้ว่าจะปลูกยังไงไง
ครับ
แกจะไปกรุงเทพหลายวันด้วยสำหรับนี้
อ๋อ ดินแบบนี้รถไถดันไม่ไปเลย
เรียบร้อยต้อง backhoe แล้ว ถ้าว่าเอาดินเปียกมาให้
ครับ
เรียบร้อย เที่ยวห้าร้อยแม่งเอาไปชิบหาย
ฮะ
เที่ยวห้าร้อยค่าวิ่ง
ค่าวิ่งเนี่ย
ค่าวิ่งค่าค่าวิ่งรวมทั้งหมดค่าดินค่าวิ่ง
อ่าค่าเกียร์
ค่าเกียร์รถรถรถในไอ้สวน รถเจ้าของ
อ่า
รถเจ้าของที่
ครับ อ๋อชุด
ชุดกำนัน
ชุดกำนันนะ
กำนันเอาอยู่
รถรถถมเสร็จแล้วเนี่ย
รถอะไร
รถหกล้อเนี่ย
เป็นอะไร
เนี่ยถมถมเสร็จแล้วครับพี่เกียรติ
ยัง
ถมเรื่อยๆเหรอ
เสมอ
อ๋อ อ๋อแกบอกว่าแกจะเอารถไถไถดันเอาไปเนี่ย โอ้ยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย รถไถมาเขาก็ปวดหัวกันแล้วเขา แรงขนาดไหนเขาไม่เอาไม่ไปเลย
รถไถเขาเองไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ดันคนดันมันจะบอกว่ายังไง เมื่อวานดันดันวิ่งกัน
<laughs>
หมดที่หมดหน้าที่
อ๋อรถคันนี้ก็รถของอันนั้นตัว ถ้าเกียรติตัวเนี่ยฮีโน่ไอ้
ถ้าต้องการเกษตร
คันนั้นนะ
มันมีถ้าต้องการเกษตรนะ
ครับ
เก็บเก็บหน่อยๆเอาแล้ว ตัดเอง
อันนี้ไงคือคือจ้างนอกใช่ไหมพี่
อะไร
ไอ้รถที่เราไปเกียร์เนี่ย
ก็นี่ จ้างไอ้นอกเนี่ยนะทำงาน มันไม่นอกหรอกมันก็ทำในนี้
อ่า
ทำงานชั่วโมง
อ่า น่าจะเอารถไถดันแล้วเนาะไม่ไปเนาะ
เมื่อวานพี่ต้องช่วย พี่ที่ที่พี่เด็ดตั้งนานตั้งงานพี่
ครับ
จบตั้งนานแล้วมาล้มป่ากับไอ้ขวางขยะเนี่ย
อ่า
ล้มไปแกริ่ง แต่ประเด็น เอาดินเปียกมาให้เรียบร้อยเลยติดกันที่หายหมด
โอ้เสียดายเนาะ โอ้ยหมดฝนตกด้วยวันนั้นว่านี่วันก่อนก็ปล่อยกุ้ง
เมื่อวานตกเปียบเลยที่ตาโตมาตรงนั้น
ครับ
สัก
กำลังจะออกมาแล้วไปเก็บปล่อยกุ้งเสร็จแล้วกำลังจะออกมา พลาด กลับบ้านไงพรุ่งนี้
กลับกี่วัน
เจ็ด
พี่จะย้ายรถไปวัดดูอีกไหม เดี๋ยวพวกพรุ่งนี้แกมานี่แล้ว
อัน อันนี้ของอย่าบอกนะของเจ๊เจ้าอีกเลย
ไม่ใช่ของชาวบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ได้งานทาง ยูทูบ ป่ะเนี่ย
ฮะ
ได้งานทาง ยูทูบ
งานทางไหน
งานจาก ยูทูบ ตา
ตรงไหน
ที่วัดโด
ว้า
ก็ดูจาก ยูทูบ
อ๋อเขาเขาโทรมานะ
โทรมาผ่าน น้อง น้องมันดูไอ้น้องเขาถามน้องว่าอยู่ใกล้กันไหม
อ่า
เอออยู่ใกล้กัน น้องมันบอกว่า
อ๋อ
อยู่ใกล้กัน
<laughs>
แล้วไม่เอาของเขาเลย เน้นพี่อย่างเดียวเลย งานเยอะๆงานวันกว่างาน
ครับ
เป็นเป็นสระ น้ำรดน้ำเรียนอ่ะ
อ๋อ
ลูกเล็กๆแต่ลึก
ไปแล้วเอาเลย โอ้เสียดาย ไม่อยู่นั่นแหละสาสาเรียนเลยน่าดูอะไอ้สาลูกเล็กๆนะ
สองชั้น
ครับ
ลูกหน่อยเดียวเองสองชั้นด้วย
แต่ลึกเหรอ
ตอนนี้ตื้นอยู่เดี๋ยวจะก็ได้ลึก ไม่รู้มันดูดน้ำให้ยัง ไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่โทรมาเลย
รถไถแรงขนาดไหนก็จมหมดแล้ว ไม่ใช่จมไปติดแล้วไปดันไม่ไป
ตากแดดได้หน่อยๆพอแล้ว ไหลเอาเองมั่ง สบายเกินแล้ว เราใช้ดันในดินโน้นมาปูไว้เอามาจ่อไว้ไม่เอามา ที่ก็ดินโน้นมาปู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  จ่อไว้ตรงเนี้ยแล้วเวลานั้น
ครับ
เลื่อนๆแล้วก็เอามาใส่เอามาใส่
อ่า อ๋อจอไว้ให้แล้ว
เอาจ่อไว้เฉยๆเนาะเวลาลื่นก็ดันกบเลย
อ่า
เพราะมันเป็นดินบนทรายไง มันไม่ลื่นนะ เรียบร้อย
อ๋อนี่นี่เราย้ายเราไปนู่นเลยครับพี่เกียรติ
ไปทำบูมยาวก่อน
พี่เกียรติอะ ตรงไหนอีก
แต่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ก็ไม่มีคนงานไป แต่พื้นก็ไม่ได้เอาไปเลย
อ๋อ
ทำบันได
วันนี้เสร็จแล้ว
ทำบันไดไอ้นู่นนะทำบันไดลงบ่อนั่นแหละ
อ่าเอาบันไดด้วยเขาจะเอาบันไดเลย
ทำบันได
อ๋อ
เอาแผ่นพื้นลง
ครับ อ๋องานงาน clearing เนาะ clearing กับไอ้นี่มันหมดแล้ว
แกจะปลูกมะพร้าว
อ๋อ
ซื้อทางเข้าด้วย ที่แกทั้งนั้นตกลง ตรงนี้ด้วยบัน
ไอ้ไอ้ที่ล้อมรั้วเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้โอ้
ในดีรุบันด้วย
ครับ
ในดีรุบันเนี่ยตั้งแต่เนี่ยไปถึงไอ้บ่อนู่นที่ว่าครูตัดแบบเนี้ย
อ่า อ่า
ที่ ครูตรงนั้นมันจะเป็น
อ๋อ
ครูครูครูรอบป่าแล้วมันจะแยกไปนู่นใช่ไหม
ครับพี่เกียรติ
มันจะเนี่ยเขาแกจะตรงมานี่เลย
เออ
โอเคไปตกลง ศรีสุบรรณเลิกเจ้าสบายเลย
นะ
อืม
อืม
ห้า หกเอ้ยหกห้าสี่
โอ้ รถ สามเดือนสี่เดือนเนาะสามเดือนเนาะสี่เดือน
สามเดือน
สามเดือนหกร้อยโอ้โหถ้าเอาจริงจังเจ็ดร้อย โอ้
ถ้าเกิดเป็นชั่วโมงเกือบล้านนะ
ครับ เสียดายพี่เกียรติ เนี่ยเสียดายกลับบ้านเนี่ยเนี่ย พลาดเลยเนี่ย
เดี๋ยวถ้าไปไปแล้วก็ น่าจะมีรายการเพิ่มอีกสัก เจ้าสองเจ้าตรง
ตรงนั้นนะ
ไม่สักสองวัน
อืมโอ้แกแกแกโทรมาแล้วกันเน้นเลยพี่เกียรติ
อืม
โอ้ โอ้ยบอกเดี๋ยว หลายหลายหลายเจ้าอยู่ติดต่อมานะแต่ผมไม่ไม่กล้าไงครั้งก่อนก็คือไอ้ที่ว่าอยู่ในบางอะไปเก็ต
อืม
ในบางนะ
ในบาง
ไม่รู้ว่าไปได้ไม่ได้ไงแต่ผมก็ไม่ได้บอก
นั่นแหละ ในบาง
เขาเมาถังไงเขาตัว
ปั๊มปั๊มยาก
อ่า บอกเลยว่าเออในบางมันที่ว่าพี่กิตเล่าให้ฟังมันตมมันมันไม่คุ้มรถนะ
มันเอาไปทำไม่ทำได้เลยราคามันก็โอเคนะ
ครับ
ในบางอ่ะแต่นั่นเราต้องหาเป็นเหล็กเรา
แต่โทรมาชุดก่อนงานใหญ่เลยนะ ผมก็ไม่ได้บอก เดี๋ยวข้างหน้าบอกอยู่เวลาโทรมา เป็นงานใหญ่เลยมันบอกงานงานเป็นบ่อเลยนะพี่กิต เรากลัวไงเราไม่ได้บอกเออเรา
นี่แกกลับมาไม่ติดแล้ว
ฮะ
แกกลับมาไม่ติดแล้ว
มา หมายถึงเจ้าของที่เนี่ย
ไปเอาให้
อ๋อว่า โอ้ผ่านเลยเลยอะ โอ้แกอยากให้ดูมาให้หมดเลยเนาะพี่กิต งานที่เกี่ยวงานขุดใช่ไหมพี่
ไม่ถ้าว่าได้ช่วยแก พี่ พี่ชายพี่ตามตั้งนานแล้ว
อ่า
แต่คือการสื่อสารมัน ไม่รู้จักกันไง
ครับ
การสื่อสารของมันพี่เรียกเรียกเรียกเท่าแก่ว่าท่านรองไง
อ่า
แต่พี่ฝั่งเนี้ยเขาอยากไปเยาเจเยากันทั้งนั้น
อ่า
มันก็ไม่รู้ว่าที่ของแกอยู่ไหน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ทีนี้เลยไปเจอเรียกมาเจอแกเรียกมาเจอเลย
เลยถึงรู้บัตรเนี่ย อ๋อ
ได้ สี่ห้าแสน ได้ ไปเที่ยวที่รถผมไป
ฮะ
ไปเที่ยวที่หกล้อผมไหมเนี่ยเดินไปตามนี่ไปเดิน
ผมนะ
นั่นรถไป
ว่า
สม สมปู
ของใคร
ของไปเยากัน
ว่า
เนี่ยจะทำทางให้ที่ตรงนั้นไปทะลุไปป่าสนนั้น
อ๋ออ๋อ
เข้าไปนั่น
อ๋อตอนตอนนี้ก็ถมอยู่นั่นนะ
อืมก็จะสมปูอยู่
โอ้ เยอะใช่ไหม ปะโถ เยอะบ่เยอะเสร็จแล้วครับงาน ปรับที่กับพี่กิต เดี๋ยวเขาไปเบิ่งหกล้อกันพี่น้อง ฮะ
ปฏิกิริยา
กติกอะไร